ในคลิปนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ การที่ USB connector มันหลุดหายพร้อมกับฐานด้วย นะครับดูในรูปบนหน้าจอตัวนี้ก็คงจะเห็นว่าเป็น USB connector ที่ยอดนิยม นะครับเจอกันทั่วๆไป แต่จุดสังเกตที่ผมอยากสังเกตสักนิดนึงนะครับ ก็คือประกอบด้วยขาที่เป็นฐานเนี่ย4ขา นะครับและขาที่เป็นขาวงจรเพียงแค่2ขา นะครับเมื่อมันมีแค่2ขาเนี่ย ก็เดาได้เลยครับว่าไม่ใช่คอมพิวเตอร์แน่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ปลั๊กสำหรับชาร์จสำหรับพวกบลูทูธ ลำโพงบลูทูธลำโพงพกพาอะไรพวกนี้นะครับ ทำไมมันถึงใช้แค่2ขา นะครับเหตุผลเนื่องจากว่า ขา1เป็น ขาไฟชาร์จ5โวลต์ ส่วนขา5เป็นขากราวก็เลยใช้แค่2ขานี้ นะครับซึ่งสังเกตดูครับว่าขา1เป็นขาบวกจริงเพราะว่ามีการ ต่อลายไปแล้วเป็นการซ้อนร่องนะครับโดยที่มีรูจุดๆอย่างนี้นะครับในภาษาอังกฤษเรียกว่า through hole หรือว่ารูที่ทะลุถึงกันไปยัง layer อื่นๆนะครับก็คือชั้นอื่นๆนั่นเองนะครับแล้วก็ไปตามทางที่เขาต้องการ ส่วนทางด้าน ขา5นั้นจะสังเกตว่าเป็นผืนเดียวกันทั้งหมดนะครับก็คือกราว ตำแหน่งจริงๆของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะวางอยู่ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูตำแหน่งจริงนะครับ คือผมไม่มีตัว แผงวงจรตัวจริงนี้นะครับนักเรียนส่งรูปนี้มาให้ผมก็เลยทำการตัดต่อแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้ดู นะครับสังเกตก่อนครับว่าเราจะเห็นว่าขา1คือขาที่ต่อตรงนี้นะครับนี่คือขา1นะครับส่วนขา5คือต่อตรงนี้ แน่นอนครับวางไปอย่างนี้นะครับ บัดกรีขา1กับขา5ชาร์จเข้าแน่นอนแต่ความแข็งแรงไม่มีแน่นอนนะครับ วิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับจำให้ดีนะครับวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆอันดับแรกนะครับ หาคัตเตอร์หรือหาอะไรก็ได้ครับค่อยๆขูดบริเวณนี้ ขูดไปครับขูดไป นะครับ ขูดเพื่ออะไรครับขูดเพื่อให้ฟิล์มสีเขียวที่มันเคลือบไว้เนี่ยลอกออกไป นะครับเพื่อให้เจอแผ่นทองแดงตรงนี้ นะครับ จากนั้นครับไปหาเอาตะกั่วมาครับ เอาตะกั่วมาทำอะไรครับก็คือเอาตะกั่วกับหัวแรงมาเชื่อม แล้วลักษณะเป็นการพอกขาตรงนี้ครับ ค่อยๆมองภาพตามไม่ออกนะครับ เพราะว่าฐานเดิมของมันไม่มีแล้วไงครับก็ต้องทำให้มันอยู่ครับ พอเราทำแบบนี้เสร็จ เราจะได้ USB connector ที่แข็งแรงละ ขาทั้ง 4 ขาถูกยึดอยู่แน่นนะครับ ต่อไปที่เราต้องทำก็คือเชื่อมอีก 2 จุดครับ เดี๋ยวผมขอแทนด้วยสีเขียวนะครับ ขา 1 กับขา 5 แค่นี้เองครับ ก็สามารถกลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ หลักการนี้อย่าลืมนะครับนำไปประยุกต์ใช้กับ USB connector ทุกรุ่นที่เป็น 5 พิน หรือที่เราเรียกกันว่า micro USB นะครับ